สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระและความรู้ดีๆมาฝากทุกท่านให้ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ เพียงแค่ดื่มน้ำมะนาวตามช่วงเวลานี้ สุขภาพจะดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ชอบดื่มน้ำมะนาวอยู่เป็นประจำ บอกเลยว่าคุณผู้ชมนั้นมาถูกทางแล้ว สิ่งเหล่านี้จะช่วยเยียวยาในเรื่องของสุขภาพให้ดีขึ้นได้ หากเรานั้นทานแบบพอดีพอดี ไม่มากหรือไม่น้อยจนเกินไป จะส่งผลให้สุขภาพภายในนั้นเปล่งปลั่ง สุขภาพดีออกจากภายในสู่ภายนอก หนึ่ง หากดื่มน้ำมะนาวในตอนเช้าของทุกๆเช้า จะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย ล้างลำไส้ได้เป็นอย่างดี เพียงแค่คุณผู้ชมนั้นดื่มน้ำมะนาวผสมกับน้ำอุ่นเพียงหนึ่งแก้ว สอง ถ้ารับประทานน้ำมะนาวโซดาใส่น้ำแข็งนิดหนึ่ง ในยามที่ร่างกายนั้นร้อนจัดๆ จะช่วยแก้กระหายน้ำได้ สาม น้ำมะนาวยังช่วยล้างไขมันได้ดีอีกด้วย มีส่วนช่วยทำให้น้ำหนักนั้นลดลงได้ สี่ หากดื่มน้ำมะนาวกลางคืนก่อนนอน จะเป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยทำให้หน้านั้นดูอ่อนกว่าวัย ห้า มะนาวยังช่วยแก้สิวได้อีกด้วย โดยการแต้มลงบนหัวสิวเพียงหนึ่งคืน สิวก็จะแห้งในทันที หก เมื่อนำมะนาวมาพอกหน้าเพียง ห้า นาทีต่อสัปดาห์ มีส่วนช่วยทำให้จุดด่างดำนั้นจางลงได้ มะนาวถือเป็นตัวช่วยอย่างดีที่จะช่วยทำให้สาวๆนั้นลดพุงได้ง่ายขึ้น โดยในทุกๆวันหลังจากตื่นนอนและก่อนเข้านอน ให้ดื่มน้ำมะนาวผสมกับน้ำอุ่นเพียงหนึ่งแก้ว วิธีนี้จะช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายของสาวๆ ให้ทำงานได้อย่างดีขึ้น สิ่งที่ตกค้างในร่างกายก็จะลดน้อยลง ช่วยทำให้ลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้นอีกด้วย ทั้งนี้ไม่เพียงแค่ช่วยลดความอ้วนเท่านั้น แต่การดื่มน้ำมะนาวก่อนนอนยังมีประโยชน์ด้านสุขภาพ แถมยังมีส่วนช่วยผลักดันสิ่งที่ตกค้างในร่างกาย โดยเฉพาะลำไส้ให้ออกมาในรูปของปัสสาวะและอุจจาระ มีส่วนช่วยในการขับถ่าย น้ำมะนาวบวกกับน้ำอุ่น ช่วยทำให้ลำไส้นั้นคล่องตัว ช่วยแก้อาการเจ็บคอ น้ำมะนาวบวกกับน้ำผึ้ง สมานแผลในคอขณะหลับ แถมยังมีส่วนช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย และถือเป็นการเติมวิตามินซีในเวลาที่เหมาะสม เพราะได้ทำงานอย่างเต็มที่ในเวลาที่เรานั้นกำลังนอนหลับ และช่วยทำให้ผิวพรรณของเรานั้นสดใสและเปล่งปลั่ง เรียกได้ว่ามะนาวถือเป็นพืชอีกหนึ่งชนิดที่หาได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไป และยังมีราคาถูกอีกด้วย พร้อมทั้งยังมีสรรพคุณต่างๆอีกมากมาย คุณผู้ชมนั้นมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิป และถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ ก็ฝากทุกท่านนั้นช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ